สบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้บ่าวลาวใต้ก็สิพาพี่พาน้องมากินแกงเห็ดบดใส่หน่อไม้พี่น้อง ใส่ผักกะแยงนะ มาพี่น้องมากินนำบ่าวลาวใต้แซ่บๆพี่น้อง กำลังแกงแล้วใหม่ๆพี่น้อง ยังคาอยู่ในเตาแก๊สอยู่เลยพี่น้อง พี่น้องมาสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนกินกับบ่าวลาวใต้ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวลาวใต้นะพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเห็ดบดพี่น้องนี่เอาเข้ามาเบิ่งใกล้ๆ เห็ดบดแล้วก็ตอนหน่อไม้ตอนผักขะแยงพี่น้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันอาหารบ้านๆเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย แซ่บๆบ่ว่าแต่สิเฮ็ดงานอยู่ไสก็กินอาหารบ้านๆเฮาก็แซ่บคือเก่าพี่น้องแซ่บบ่ลืมบ้านเลยพี่น้องอาหารเฮา แกงหน่อไม้ใส่เห็ดบดโอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ยความแซ่บ กินนำกันสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน มันก็บ่าวลาวใต้พี่น้องเอ้ย ยังเป็นอายทวนๆเลยพี่น้องเอ้ย แกงแล้วใหม่ๆฮ้อนสดๆร้อนๆเลยพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวลาวใต้พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งนำพี่น้อง สิสิพยายามเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาได้ติดตามรับชมถ้าพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บ่าวลาวใต้บ่าวลาวใต้ก็สิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่ให้น้องเฮาได้ติดตามรับชม นี่แหละพี่น้องเอ้ย สิประมาณนี้แกง บ่ได้ถ่ายตอนกินนะพี่น้องเด้อ ถ่ายแต่ตอนแกงแล้วเฮ็ดยังบ่ทันได้ย่อออกจากเตาพี่น้องก็ได้มาถ่ายตอนนี้ให้พี่ให้น้องเฮาได้ แซ่บๆนำกัน แกงหน่อไม้ใส่เห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดบดใส่อย่างดีพี่น้อง กินแล้วคิดฮอดบ้านทันทีเลยพี่น้องเอ้ย จากคนที่มาทำงานอยู่แดนไกลพี่น้อง หน้าตาสิประมาณนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปพี่น้อง บ๊ายบาย